ตอนนี้เราจะมารีวิวสาธิตวิธีการผ่ามะพร้าว น้ำหอม ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ผ่าบ่เขาผ่าบ่ว่าเขาเอิ่นอันปอกมะพร้าวบ่
เหรอ
ภาษาไทย
มันต้องต้องต้องปอกก่อนเนาะค่อยผ่าเนาะ ครับเราจะมาปอกมะพร้าวนะครับ การดูมะพร้าวแก่ไม่แก่นี่เราดูดากมันนะครับตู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 ดมันนะครับ
ตูดมันบ่แม่นดาก
เออ
ดากมันคือดากต้นดากกล้วย
เออ ถ้าดากมันตรงนะครับ ก็ถือว่าพอกินแล้ว นะครับ เราค่อยๆผ่าปลานะครับ ผมเราอย่าให้มันไปถูกกะลามันนะครับ นี่ เนี่ยเราจะเห็นอย่างเงี้ย
มะพร้าวต้นนี้หอมหวานหวานแต่ไม่หอม
ทีนี้เราก็จะใช้มีดสับนะครับหนึ่งครั้ง สองครั้งเอาช่างกล้องหนีไปทำไมล่ะครับ
เพื่อนใดเพื่อนที่มาปีใหม่บ่ ที่มันเพื่อนนางหวานเนาะ
เทคนิคนะครับผมอย่าให้มีดไปโดนน้ำมะพร้าวนะครับ เพราะว่า
นี่หนุน
มันจะทำปฏิกิริยา อือหือโคตรแก่เลย
หวานดีน้ำมะพร้าวหวาน แต่ว่ามันไม่
อ่ะหาดีๆ อืมน้ำนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการกินน้ำมะพร้าวนะครับ
แค่กิน
อืมถ้าเรามีหลอดก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้ปากดูดเลยนะครับ
เป็นกระแสบ
หวาน
การรีวิวการทดสอบนะครับ หวานดีหวานมาก
แต่มันไม่หอม
เปอร์เซ็นต์หวานนี่ประมาณหนึ่งร้อยคิวบิกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยหอมเลยครับ ต่อไปเราจะสาธิต เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านะครับ
หลายอยู่แล้วมันคนสาย
น้ำมะพร้าวมันจะมีสาร โปรเจสเตอโรนนะครับถ้าเราเอามาล้างหน้า มันจะทำให้เราหน้าเด็กนะครับ หน้าใสสดชื่นนะครับ
อมรับมาได้
นะครับ ถ้าในทาง ทางไสยศาสตร์นะครับ การเอามะพร้าวล้างหน้าเนี่ย มันจะช่วยลบล้างคาถาอาคมโดนของใส่ ถ้าใครหน้าดำคล้ำเครียดนะครับ หน้าไม่มีสีมีวันแนะนำให้เอามะพร้าวล้างหน้าครับ
ไปเฮ็ดอีหลีบ่ได้เนาะ
ที่เหลือจากล้างเราก็กินนะครับให้มันหมด
เป็นกระแสบ
โอ้ย
พาคืน
น้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์สะอาดและสดใสนะครับ บางทีเราบอกว่า น้ำมะพร้าวล้างหน้า มันมีเฉพาะคนตายใช่ไหมการล้างจะเป็นล้างมันไม่ใช่นะครับ เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้ว นะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมการล้างมะพร้าวนี่มันมีแต่บ้านเรา ต่างประเทศเขาไม่มีกัน โอเค แค่นี้นะครับ
เอาพาคืน
ผ่าด้วยเหรอครับ ตอนนี้เรามาจะมาสาธิตการผ่ามะพร้าวนะครับ เมื่อกี้ปอกครับ เราจะวางมะพร้าวนะครับ ให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ เออเมื่ออยู่นิ่งเราก็จะเล็งนะครับขั้นแรกเราต้องเล็งก่อน
นี่อยู่ใกล้ๆ
ฟันนี้ปุ๊บเกิดรอยแล้วก็จะฟันรอยเดิมนะครับ โอ้ นะครับ เราก็จะฟาอีกครึ่งอีกเฟืองหนึ่งนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ เรามาดูเนื้อกันครับ โอ้โหมะพร้าวแก่ครับ ไม่กินอ่ะ ขี้เกียจเคี้ยว จบการรีวิวครับ ขอบคุณ